Shimano สามศูนย์หนึ่ง HD นะครับ เป็นหมุนซ้าย ถ้าสามศูนย์หนึ่งเฉยๆ เอ้ย ถ้าสามร้อยเฉยๆเนี่ยมัน มันน่าจะหมุนขวานะ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลย อันนี้ก็ เป็นช่องที่เอาไปลงคลิปเป็น อ่า อะไรอะ ตู้เชื่อมหรือว่าทำอะไรนะครับ ดูดู <laughs> คลิปน่าจะปนกันนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวพามาดูกันครับ เดี๋ยวเอาเจ้าตัวรอกออกไปก่อน ก็จะเห็น ว่ารอกตัวนี้ที่ใส่เข้าไปเนี่ย มันคู่กับอะไร ตรงนี้ก็น่าจะเดาออกแล้วนะครับ ว่า ลักษณะแบบนี้เป็นคันของยี่ห้ออะไร หลายคนก็น่าจะ มองออกแล้วเนาะ ตัวนี้นะครับเป็น Shimano by Game นะครับผม เอาไว้ใช้กับน้ำทะเลนะครับ น้ำทะเลได้ ตกตกทะเลตกงานกับปลาอะไรไม่รู้อ่ะ คือเป็นงานที่เป็นแบบเบอร์ใหญ่เนาะ หลายคนก็ยังไม่เคยเห็นหน้าตาของเขา เพราะว่าเปิดดูอยู่ใน YouTube ยูทูบนะครับ ก็ยังไม่มีใครเอาลงเลย ก็จะเป็นคูราโด เห็นใหญ่สุดนะ ก็จะเป็นเบอร์สามร้อยอะไรเงี้ยคูราโดนะ นอกนั้นก็จะมีเป็นเบอร์ร้อย ร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยนะครับ ก็นี่เป็นแบรนด์อีกตัวหนึ่งของ Shimano นะครับ ตัวนี้ได้มาจาก เกาหลีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ดูป้าย ใบอันนี้ของเขานะครับ เป็นใบรับประกันนะ ถ้าผิดพลาดประการใดนี่คือต้องส่งไปที่เกาหลีใช่ไหม หรือยังไง อ่า ตัวนี้ราคาเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวให้มาดูสเปคคร่าวๆก่อน ตัวนี้นะครับเป็นรอบ เจ็ดจุดสอง นะครับ น้ำหนักก็ สองร้อยสิบห้า กรัมมั้งนะ น่าจะนะ นี่เป็นภาษาภาษา ภาษาจีนเกาหลีอ่ะ คือเขาเรียกอะไรอ่ะ จีน จีนกลางปะ จะมีจีน จีนเล็ก จีนใหญ่อะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ ก็ลูกปืนก็เป็นสี่บวกหนึ่งนะครับ กันติกับอะไรเงี้ยแหละ แล้วก็สายก็จะมีบอกเบอร์บอกนู่นนี่นั่น ก็ถ้า หนึ่งจุดห้า ก็ใส่ได้สองร้อยเมตร ถ้า พี สอง ก็อะไรหนึ่งร้อยห้าสิบ คืออะไร หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเหรอ ถ้า พี สาม ร้อยเมตร ถ้า พี สาม ก็หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ทำไมเยอะกว่า เออ น่าจะส สเปคประมาณนี้นะครับ ผม ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวพามาดูข้างในกัน ผมว่าผมถนอมสุดแล้วใครมาแกะอันนี้วะ มันใจเลยว่าผมแกะดีมาก รอยเหมือน ไอเนี้ยคือเปิดมาครั้งแรกก็ ไม่ได้ไปใช้อะไรนะครับ ก็เก็บไว้อย่างดี นี่ก็จะมีแบบแบบนี้เลย ปกของเขาก็จะลักษณะนี้นะ เออ เราดูข้างใน ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ก็จะมีซองเนี่ย ก็จะมีคู่มืออย่างทั่วไปแล้วนะครับ ก็จะมีหลายใบเลย หนึ่ง สอง ก็อะไรเนี่ยใบสีเหลืองเนี่ย เออ แล้วก็มีประแจที่เอาไว้ตั้งหน่วงหรือเปล่านะครับ ที่ขัน ตีตาว่า shimano นะครับ เป็นหลุมลึกๆเข้าไป ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือของเขานะครับ ก็นั่นแหละนะครับ นี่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  ตัวตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นม้วนขวานะครับ เป็น shimano by game สามร้อยนี่น่าจะขวานะ แต่สามศูนย์หนึ่งเนี่ยก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นหมุนซ้าย แต่ผมมาหมุนซ้าย ครับ ก็ถ่ายให้ลงลงให้ดูนะครับ เป็นข้อมูลคร่าวๆ แล้วก็ไปดูประวัติของเขามาละ มัน ยังไม่ได้โชว์ในไทย แล้วก็จะมีหลอดน้ำมันอยู่ แต่ผมเอาไว้ข้างบนตู้ ผมไม่ได้ลงมา ยังไม่ได้ใช้เลย แห้งไปเลย อ่า เดี๋ยวดูตัวรอกกัน ถอดออกก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้ดูคันนะ เป็นใบใบสันนะครับผมดูเวท สี่ขีดสิบ เอาไว้เดินหนอน ไม่เชิงเป็นคัน ยู แอล นะครับ แล้วก็ไม่ได้ย้วยด้วยนะครับ คันนี้ไปลองมาแล้วนะครับ ไปลอง action มาแล้วนะครับ ไม่ย้วย คันไม่ย้วย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอ่อนเกินไป แล้วก็ไม่แข็งเกินไปนะครับ ตีเหยื่อสองกรัม ก็ก็ตีออกอยู่นะครับ หรือเป็นพอรอกผมไม่แน่ใจนะ เออ แต่ผมทำการถอดก่อน ตอนนี้ไปใช้งานมา เพิ่งหยุดงานนะครับ ไปใช้งานมาเมื่อเช้าเลย ได้กัดอยู่แต่ไม่ได้ตัว ทำแต่งานไม่มีเวลาออก แล้วรอกตัวนี้ก็ เคยปล่อยไปแล้วนะครับผม จำได้ว่า มีเพื่อนพี่ชายที่ทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ชอบตกปลาเหมือนกันนะครับ ก็เลย ก็เลยแบบ อยากปล่อย เราก็อยากได้แบบ ราคาที่มันเบาๆก็พอเอาเงินมาไว้ใช้เงี้ย ตอนนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าราคาแตะหมื่นนะครับ ลองเข้าไปดูข้อมูลใน Google ได้ แต่ในไทยเนี่ย ไม่มีนะ พยายามหาแล้วไม่มี ไม่มีใครลงเลย ไม่มีใครใจดีเลย ถามนานาที่ รีวิวรอก ก็ยังไม่ ยังไม่ถ่ายให้ดูนะครับผม ตอนนั้นปล่อยปล่อยไปห้าพันปะ ตอนนั้นไม่ได้ใช้เลยนะครับ ใช้แค่อยู่เกาหลีลงน้ำเค็มเลย ไปตกน้ำเค็มนะครับ ขึ้นเรือไปตอนนั้นน่าจะหยุดงานที่เกาหลีอ่ะเราก็ขึ้นเรือไปตีนะครับ ก็ยังไม่ได้แต้มเหมือนกันเกาหลีก็มีกัดมีอะไรบ้างแต่ ก็ยังไม่รู้นะว่าปลาบ้านเขามัน มันโฉบแบบไหนอะไรยังไง เป็นปลาอะไรอย่างเงี้ย นะ อ่ะ ตัวนี้ ต้องหาน้ำมันมาหยอด ผมยังไม่ได้นี่เลยดูสภาพ เดี๋ยววางคันก่อน ตัวนี้มี ถ้าให้พูดภาษาบ้านเลยนะครับ มีระบบ ที่ปรับเนี่ยอยู่สามระบบด้วยกันนะครับผม หนึ่งเลยคือต้อง อ่า ต้องมอง ข้ามไม่ได้นะครับ เป็นคอนสปูลนะครับ ปรับคอนสปูลนะครับ อ่า หนึ่ง สอง หน่วงแม่เหล็กนะฮะ ของเขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหม นี่ก็จะมีอยู่สี่ อ่า มีอยู่ เลขไม่น่าเห็นนะ มืดนะ มีหกระดับนะครับ นี่หก มองเห็นไหม หก จนถึงหนึ่งนะฮะ ที่ใช้ก็ไม่เคย ไม่เคยปรับสุด ไม่เคยปรับต่ำลงมาจนถึงเลขสี่เลยนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณหก หกครึ่ง ห้า อย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่าถ้าลื่นเกินเนี่ย เดี๋ยวมันจะฟู่ อะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวพาไปดูอีกหน่วง ระบบหนึ่งก็คือ หน่วงเม็ดลานะครับ เม็ดลานะ มีทั้งหมดสี่เม็ดข้างใน ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เปิดของเขานะครับ ก็เลื่อนไปที่ Open นะครับ ก็จะดังแปะ แต่ว่าฝาตัวนี้จะไม่สามารถถอดออกมาได้ จะมีสปริงดึงอยู่นะ ฟังนะ เห็นปะ ก็จะ ให้ดูเม็ดหน่วงก่อน มีสี่เม็ด ตอนนี้ผมเปิดไป เอ่อ เปิดใช้แค่สองเม็ดนะฮะ สองเม็ด แต่ถ้าตีเปิด เปิดปล่อยมือเลยเนี่ย ปล่อยมือเลยนะ ก็เปิดหน่วงสี่เม็ด ก็ แม่เหล็กก็ไม่ต้องอะไรมากมาย ก็น่าจะตีได้นะ ทำได้นะ แต่ ไม่นะ ผมไม่เคยแบบตีแล้วปล่อยเลยนะ ผมก็มือเลียสปูลตลอด เพราะว่าจะล็อกเป้า ให้มันแม่นยำขึ้นนะครับผม อ่า นี่ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ ต้องขอโทษนะครับ ถ้ามันมืดไป เออ ตัวนี้ข้อมูลเขาบอกว่าที่แปลจากภาษา เราให้มันเป็นภาษาบ้านเขาเป็นภาษาบ้านเรานะฮะ ก็สืบได้ว่า พัสดุตัวนี้ข้างในเขาทำมาจากอลูมิเนียมนะฮะ เพื่อทนน้ำเค็มนะครับ เอาไว้ใช้งานที่แบบหนักๆนะ เบรก เบรกตัวนี้ได้ห้ากิโลเลย ใช่ไหม ห้ากิโลไหม ข้อมูลมันอยู่ไหนวะ ไป ไปดูในข้อมูลในไอ้ Google น่ะ เขาบอกว่าห้ากิโล อืม เดี๋ยวถอดข้างในให้ดู ดู ดูเฟืองนะครับผม ก็จะอารมณ์เหมือนคูราโด้แหละ แต่ว่า ไม่แน่ใจเลย เอ้ย ติด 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 ของแพงต้องระวังหน่อย <laughs> มันจะมีด้านเห็นปะ อย่างนี้ถอดไม่ได้ ต้อง ต้องให้มันเป็นแบบสโลปโค้งอะ ออกดีวะ ออกดี เออ อ่า ออกละ ดูสปูลเขานะครับ ตอนนี้ก็จุสายได้เยอะนะ ตอนนี้ผม กอสายเข้าไปร้อยเมตรนะครับผม พี อี หนึ่ง นะ นี่ฟันเฟืองเลย ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ก็จะโตๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูกับตะขอเท็กซัส อ่า เป็นไง แต่ลูกปืนตัวนี้ มีไหม ลูกปืนไม่ได้มีอยู่ข้างในนะ ไม่ใช่ลูกปืนแต่อย่างใด เห็นไหม ลูกปืนเขาอยู่ในตัวรอกเลย ตัวนี้ก็ อืม ลูกปืนอยู่ในตัวรอกนะ ทีนี้ก็ข้างในรอก ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ลองคอดูดิ มันคืออะไร ตรงนี้พลาสติกเกรดไหนไม่รู้ อ่า ก็จะประมาณนี้ เฟืองเกียร์ เห็นไหมเอ่ย โอ้ย เงา ก็หน้าตาแบบนั้นอะ เออ สภาพก็ <laughs> น่ารักหน่อยนะครับ เพิ่งไปลุยมาเลย อ่า เดี๋ยวทำการล้างวันนี้แหละ แต่จะถามว่าจะถอดไหม คงไม่ถอดนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำมันนะ น้ำมันสำหรับใช้ตัวเฟืองเขี่ยตัวหนอนนะฮะ หรือว่าภาษาบ้านอีกวิธีหนึ่งที่เขาเรียกกันก็เฟืองเขาควายนะครับ เขาควายเลยนะ เออ ตัวนี้เป็นรอบเจ็ด ก็จะมีเขียนบอกชัดเจนนะ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสอง แล้วก็ยี่ห้อ ของลูกปืนตัวหมุนเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหม S H I P อ่า นอบก็ จะประมาณนี้ เป็นวงกลมเลยลื่นๆนะ แล้วก็ตัวกดสีสปูลจะเป็นพลาสติก น่าจะเป็นอีกเกรดหนึ่งอ่ะ เออ ตัวข้างล่าง ก็จะเป็นลาย เห็นไหม เป็นลายแล้วก็จะมีโลโก้ บริษัทของเขา เป็นอย่างนี้ เออ Shimano โอ แอล ขีด พี ไม่รู้หมายความว่าไง ผมก็ไม่ได้รู้นะ ก็มาถ่ายให้ดู ก็เห็น ไม่เปิดคลิปไหนก็ยังไม่เห็นของใครจะเอาลงเลย ก็จะประมาณนี้ อืม มีอะไรอีกไหม น่าจะเป็นคลิปสั้นนะ หรือ หรือมันจะยาว <laughs> มันยาวไปแล้วใช่ไหม อ่า ไม่เป็นไร ก็ถ่ายดูนะครับ ตัวนี้ ไซโลก็ อย่าพูดเลยนะครับว่า เอ่อ รอกน้ำเค็มเนี่ย อาจปลาตัวใหญ่ ถ้างั้นบ้านเรา ชะโดปลาช่อนเหมือนคลิปที่น้าน้าเจมเขาพูดในช่อง YouTube เนาะ ก็ต้องเรียกว่าลูกปลาอะไรอย่างนี้ครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าลูกปลาหรือว่าอะไรนะ ผมก็ยังไม่งัดเลย เพราะว่า มันไม่มีปลาให้งัดเลยนะครับผม เดี๋ยวหาหมายดีๆก่อน หยุดงานแล้ว ไม่ได้จับนานนะฮะ หน้าตาก็ จะเป็นสีนี้เลย แต่ผมจะโชว์หน้าให้มันแบบ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ ฝานี้ก็เขียนว่า by game เป็นสีเทา เหมือนคูราโดอ่ะ เออ หน้าตากระจังนงกระจังหน้าก็อย่างนี้ ก็สวยเลยนะฮะ ถามว่าจับถนัดมือไหม เวลาตีผมก็จะโอบแบบนี้เลย นะครับ ก็ไม่อะไรอ่ะ อืม แต่ตัวนี้เสียง เสียงก็ ตัวเนี้ยชุดลูกปืนไม่มีดัง ก็นิ่ม smooth ตลอด แต่จะมาดังเขาควาย เพราะว่า เอ่อ จาระบีตัวนี้รู้สึกจะแห้งนะครับผม แล้วก็โดนฝุ่นโดนอะไรไป เนี่ย เฟืองตัวหนอนน่ะ มันเสียงดังอ่ะ เออ เดี๋ยวผมหาวิธี สั่งน้ำมันมาก่อนแล้วกัน ตอนนี้ติ๊กเกอร์ติดไว้ เวลาสายเกี่ยมาเนี่ย มันจะมาโดนสี ผมขี้เกียจเช็ด ผมก็เลยแปะเอาไว้นะครับ ที่จริงผมแปะโลโก้ไว้ด้วย กันมันลอกกันมันลายนะ แต่ว่ามือผมนี่บ่อยก็เลย ไม่ดีอะเลยเอาออก ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ก็จะปรับไม่มีเสียงหวีดไม่มีเสียงหน้ารอกไม่มีอะไรทั้งนั้นก็เดิมๆปกตินะครับ ตัวนี้ก็ ปรับเบรกนะ ประมาณนี้นะครับ ใครคิดว่าเหมือนคูราโดก็ ลองคอมเมนต์มานะครับคลิปนี้ก็จะลง ผสมอยู่กับคลิป ตู้เชื่อม อินเวอร์เตอร์ หรือว่าช่างเชื่อมนะก็ต้องขออภัยพอดีผมมัน ผมก็ใช้เป็นงานอดิเรกของผมเนาะตกปลา เวลาว่าง แต่ส่วนมากผมไม่ได้ว่างนะครับผมก็ทำงานก็เป็นเรื่องปกติเนาะ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับว่าทำไมลงคลิปมั่วจัง เออบางทีตอนละอย่างผมก็ ผมทำทุกอย่างเออคือ คือคนเราไม่จำเป็นต้องทำอย่างเดียวใช่ไหม บางทีผมก็ไม่ได้ตกหรอกก็ หลานก็ไปตก ก็บางทีก็ชวนไปบ้างอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ ตัวปรับไอเนี่ย เขาเป็น เขาน่าจะเป็นอลูมิเนียมปะ ตัวแขนของหน่วงเม็ดลาก็ทำมาดีอ่ะ เออ ไม่ได้ไม่ได้อวยของตัวเองนะ ทุกอย่างโลโก้เขียนแบบชัดหมดเลย นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจบกันแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวผมล้างก่อนเผื่อตอนเย็นได้ออกหมายอีกเพราะว่าจะหยุดปีใหม่ละ ตอนนี้ก็ลมแรง ค่อนข้างแรงเลย เดินเหยื่อหนอนก็ ค่อนข้างลำบากนะ ผิวน้ำนี่ก็เล่นยากเลยเพราะว่าลมมันมา เราอุตส่าห์ไปแต่เช้าเลยอะ เช้านี่ <laughs> ไปนี่หนาวนะ เออ แต่ว่า กัดมานี่ ไม่รู้อะปลากัดหรือว่าติดหญ้าไม่รู้อะมันชาไปหมดเลยมือน่ะออกแต่เช้านะโอ้ ไว้ตกผิวน้ำก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปคลิปอัดปลา ได้ปลาไม่ได้ปลานี่นี่ผมไม่รู้นะเพราะว่า ผมมาถ่ายรูปลอกก่อนเออ แล้วก็ดูสภาพหมายที่ผมไปลงดู ดูรีซิต ดูสภาพ เนี่ยเป็นไง เละเดี๋ยวล้างกันหมดเลย ไบสัน เอส ทู สี่ขีดสิบ นะครับผม ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ลืมบอกไป นี่คันไบสัน อันนี้ก็สายสายของไบสันเหมือนกันนะครับผม เป็น พี อี หนึ่ง ก็ลองใช้ดู ก็เหนียวแล้ว ติดต่อแล้วนะฮะ งัดแล้วนะฮะ ไม่ขาดนะครับ แต่ไอที่ขาดก็คือระหว่าง shock lead ที่ต่ออ่าฟูโรคาร์บอนน่ะ ไอ shock shock lead อะนะ เออ ไอตัวนั้นนะขาด ตัวนี้กัดขาดเลย เหนียวมากครับผม นี่ พี อี หนึ่ง นะครับผม ตัวนี้ ก็น่าจะเหนียวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ ตอนดังๆเพิ่งไปซื้อมาจากกรุงเทพเลยที่ขึ้นไป อ่า จินดามณีฮะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับผม ยังไม่ได้ถูกใช้งานเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเก็บของเอาไว้ไหน เพิ่งเปิดเห็นอยู่ในกล่อง shimano เราเป็นคนเอาไว้แต่เราลืม เออ ก็เป็นว่า รีวิวให้เขาแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็เหนียว ค่ายไหนเหนียวหมดแล้วฮะ อยู่ที่เราแล้วละว่าจะใช้ยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวผมปิดคลิปไปเท่านี้นะฮะ ฝากไว้ด้วยกับ Shimano by Game ครับผม ที่ไทยมีคลิปลงแล้วนะ